Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak?
DJ Usup asik.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผม Johnny Vapor นะครับผม ถ้าเจอกับผมแสดงว่าจะต้องมีอะไรมารีวิวแน่นอน วันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะครับ เราจะรีวิวตัวนี้นะครับผมน้ำยานะครับ แตงไทยมะพร้าวอ่อนของค่าย Johnny Vapor ก็คือค่ายผมเองนะครับผมน้ำยาแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ลองไม่ได้เลยนะครับ นี่นะ <coughs> เดี๋ยวเราก็ไปลองดูนะครับว่าน้ำยาแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ feel สูบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านล่างนะครับผมไปดูรีวิวด้านล่าง แล้วค่อยขึ้นมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมกับแตงไทยมะพร้าวอ่อนตัวนี้นะครับ ไปเจอกันเลย เราก็มาเจอกันด้านล่างนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสำลีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหยดสูบกันนะครับผม วันนี้กล่องที่เราจะใช้ในการ test น้ำยาแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็จะเป็นกล่องเพา2นะครับ Limited ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเพา2 Limited นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาเดิมนะครับผมใครที่ยังไม่เคยลองเพา2นะครับ ต้องบอกเลยว่า feel ดีมากๆนะครับเพา2นะครับผมก็มาพร้อมกับอะตอมรีเคียมด้วยนะ แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นอะตอมฮาคุเวียนนานะครับ จะเป็นอะตอมฮาคุเวียนนา cap ใสนะครับผมคอยเดี่ยว ก็จะเป็นลวดบรรจงทำแกน 2.5 5 รอบนะครับ จะเป็นไมโครเอเลียนของลวดบรรจงทำนะครับผมกล่องเพลา2ตัวนี้ก็สามารถแต่งได้หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดแล้วก็แทงน้ำยาที่ให้มาค่อนข้างแบบดีเลยนะครับ สามารถเติมน้ำยาที่ตูดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาขวดบีบออกมาด้านนอกนะครับผมส่วนฐานผมก็ใช้เป็นเอ็กต้านะครับผมสามารถยิงกล่องยิง mod ได้นะครับ ไม่มีการ drop ไฟเลยนะครับสำหรับเอ็กต้าตัวนี้นะครับ เราก็มีจำหน่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งกล่องทั้งของแต่งแล้วก็เอ็กต้านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงก่อนที่เราจะไปรีวิวน้ำยานะครับผมก็จะให้ดูเป็นฝาแต่งของเพานะครับเป็นยิงลายแบบนี้เราสามารถที่จะสั่งยิงลายได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาหลัง ตัวนี้เป็นฝาหน้านะครับของเพา2ตัวนี้ก็จะเป็นแบบของผมเองนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Johnny Vapor นะครับผม สามารถสั่งยิงลายได้ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู นะครับผมเพา2นี่ลูกเล่นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ feel กล่องดีด้วยในราคาที่แบบว่าสามารถจับต้องได้แบบ สวยงามเลยนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ไม่ห่างมากนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเราก็ ถอดออกนะครับ ก่อนที่เราจะไปได้รับ feel อรรถรสของน้ำยากันนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ กล่องเพลานะครับ สวยงาม แบบนี้นะครับเพลา2ปุ่มสีนี่สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับผมโอเค เรามาพูดถึงตัวน้ำยากันต่อนะครับผม ตัวน้ำยาที่เราจะรีวิววันนี้นะครับ ก็เป็นแตงไทยมะพร้าวอ่อน ผมจะรีวิวเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม คือถามว่า ทำไมขวดมันสีต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำยาตัวเดียวกันนะ เป็นแตงไทยมะพร้าวอ่อนตัวเดียวกันนะครับ แต่ที่สีต่างกันนะครับ คือสีน้ำเงิน น้ำเงินด้าน ต้องบอกน้ำเงินด้าน สีน้ำเงินด้านตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นขวด limited นะครับ เราจะมีให้เฉพาะคนที่ pre น้ำยานะครับ ในช่วงเปิด pre รอบแรกนะครับ ก็จะได้รับขวด limited สีน้ำเงินแบบนี้ไปนะครับผม นะครับ แต่ว่าที่เรามีวางจัดจำหน่ายกันนะครับ ก็จะเป็นขวดใสแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นขวดแก้วใสแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง 100 ml แล้วก็ 30 ml ตัวนี้จะเป็น 30 ml ขนาด 30 ml แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 100 ml นิโคติน 3 นะครับผม นี่นิก 3 ก็จะมีนิก 3 นิก 6 นะครับผมเรามาพูดถึงรายละเอียดน้ำยากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นกลิ่นแตงไทยมะพร้าวอ่อน PGVG 50 นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม นะครับ กลุ่มก็คือกลุ่มนะครับ สายควันพันธมิตรนะครับผม กลุ่มสายควันพันธมิตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Facebook นะครับของผมเองนะครับผม Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับผม ตัวนี้ก็จะพิมพ์ชื่อ Facebook ผมก็จะขึ้นเลยนะครับ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับ กลุ่มสายควันพันธมิตร PGVG 50 นะครับผม ความเข้มข้นปานกลางนะครับ มาขนาด 100 ml นะครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็น Nick 3 USA นะครับผม นี่นะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำยาไทยก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนผสมเป็นของนอกนะครับผมเป็นของนอก 100% เลยนะครับผม นะก็ นิโคตินก็จะเป็นของ US นะครับผมส่วนหัวกลิ่นนะครับจะเป็นของฟิลิปปินส์นะครับทั้งหมดนะครับ ทั้งส่วนผสมทุกอย่างจะเป็นของฟิลิปปินส์หมดนะครับยกเว้นนิโคตินที่จะเป็นของ US นะครับผมมาในขวดแก้วใสๆแบบนี้นะครับผม feel สูบก็จะเป็น แตงไทยนะครับหอมหอมหวานหวานแตงไทยนะครับตบท้ายด้วยความมันของมะพร้าวอ่อน นะครับผมตบท้ายด้วยความมันของมะพร้าวอ่อนนะครับก็จะหอมมัน กลิ่นมะพร้าวนะครับชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหยดสูบกันดูนะครับว่า feel สูบเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะใช้ขวดนี้เป็นขวดเปิดนะครับเพราะว่าผมเปิดไว้แล้ว นะครับ โอเค ลวดที่เราใช้ test ก็จะเป็นคอยเดี่ยวของบรรจงธรรมนะครับผมแกน 2.5 1,500 รอบสำลีฝ้าย ออร์แกนิกแท้นะครับของ 14K นะครับ วิธีการหยดสำลีฝ้ายนะครับให้หยดไปที่ลวดนะครับหยดที่ลวดแล้วก็กด burn ไฟนะครับ ใจเย็นๆนะครับสำลีฝ้ายกด burn ไฟ สำลีของ 14K ก็จะเหนียวนุ่มนะครับ เหนียวนุ่มไม่ขาดกลางนะครับไม่ขาดกลางกินดีให้ feel น้ำยาที่ดี นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับหยดแล้วก็ หยดแล้วก็กดหยดแล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ แล้ว เราหยดแล้วก็กดที่ลวดไปเรื่อยๆนะครับแล้วลวดจะดึงน้ำยาเข้าสำลีด้านในก่อนนะครับ ลวดจะดึงน้ำยาเข้าสำลีด้านในก่อนเห็นไหมครับสังเกตดีๆลวดจะดึงน้ำยาเข้าสำลีด้านในเสร็จแล้วเราถึงจะหยอดน้ำยาเข้าสำลีด้านนอกนะครับผม แบบนี้ เห็นไหม มันจะง่ายมากเลยนะครับ มันจะง่ายมากๆ เพราะว่ามันเข้าสำลีด้านในแล้วคือเราจะหยอด ด้านนอกได้ง่ายเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม ดูดที่ ผมจะดูดที่ กี่วัตต์ดี ผมเอาแค่40ก็พอนะครับดูดแค่40วัตต์นะครับโอห์ม24นะครับโอห์ม24เดี๋ยวลองยิงไฟดูนะครับ ลองยิงไฟดูหยดน้ำยาเสร็จแล้วนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เราก็จัดสำลีนิดนึงนะครับผม จัดสำลีให้เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเช็ดกล่องนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่โดยปกติผมจะดูด50นะผมจะดูด50วัตต์ แต่วันนี้ผมปรับให้40แล้วกันนะครับ การสูบเราจะสูบกี่วัตต์ก็ได้นะถ้าชอบลากยาวนะครับก็สูบ50วัตต์ชอบลากยาวก็สูบ ในรอบที่ต่ำหน่อยนะครับก็จะประมาณ40วัตต์35วัตต์ได้นะครับแต่ถ้าชอบเร่งรอบหน่อยก็จะเป็น50วัตต์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ฟิลสูบของอะตอมตัวนี้นะครับอะตอมตัวนี้ก็คือให้กลิ่นค่อนข้างดีนะครับให้กลิ่นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ด้วยมาด้วยกับแคปใสด้วยนะครับจะค่อนข้างให้กลิ่นที่คลีน นะครับให้กลิ่นที่คลีนเลย นะ เดี๋ยวลองสูบกันดูนะครับ มา ลองสูบดูนะครับ ค่อนข้างที่แบบว่าชัดเจนเลยนะครับ นิกค่อนข้างแน่นนะครับ ขนาดนิก3นะคือต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือว่า คอยเดี่ยวนะครับก็จะค่อนข้างรีดนิกได้ดีนะครับพอรีดนิกได้ดีแล้วนะครับใครที่สูบแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับนิก3นะครับ ก็ นิกจะค่อนข้าง มีความแรงนะครับ มีความแรงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับนิกจะกระแทกคอประมาณ 2-3 คำแรกที่สูบนะครับผม 2-3 คำแรกที่สูบนะครับหลังจากนั้นก็จะสูบได้สบายครับก็จะสูบได้สบายขึ้นนะครับผมสำหรับนิกนะ คำที่2คำที่3ไปนะครับก็จะเริ่มสูบสบายขึ้นนะครับสำหรับนิก นะครับผม แต่ก็ให้กลิ่นที่แบบว่าดีจริงๆนะครับ ในเรื่องของกลิ่นนะครับ เอากลิ่นก่อนนะ ในเรื่องของกลิ่นนะครับ แตงไทยนะครับ เต็ม 10 นะ ผมให้กลิ่นค่อนข้างชัดเลยนะครับ กลิ่นค่อนข้างมาประมาณ 9 เลยนะครับ กลิ่นความชัดของแตงไทยนะครับ กลิ่นมาค่อนข้าง 9 เลยนะ เพราะผมเน้นไปทางแตงไทยนำนะครับ <coughs> แตงไทยนำอยู่ประมาณ 9 เลยนะครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยความมันของมะพร้าวนะครับ <coughs> ตบท้ายด้วยความมันของมะพร้าวนะครับ มะพร้าวก็จะมาอยู่ราวๆประมาณ 7-8 นะครับ ประมาณ 7-8 นะครับ ความมันของมะพร้าวนะครับ ความหวานนะครับ <coughs> น้ำยาตัวนี้ค่อนข้างหวานนะครับ ค่อนข้างหวานนะครับผม ค่อนข้างหวานนะ แต่สูบไม่เลี่ยนนะครับ อันนี้สูบครั้งแรกนะครับ ก็จะหวานประมาณ 7-8 เลยนะครับ ความหวานจะอยู่ในระดับ 7-8 เลยนะครับผม แล้วก็จะหวานในระดับ 7-8 ตลอดนะครับ จะไม่มีหวานจนเลี่ยน หรือว่าเพิ่มหวานเกินไปนะครับ ก็คือจะหวานคงที่ประมาณนี้นะครับ ยาวๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือสามารถสูบเป็นแบบ all day ได้เลยนะครับผมสำหรับแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ สามารถที่จะสูบ all day ได้เลยนะครับผมสูบได้ทั้งวันเลย <coughs> นี่นะ ถือว่า feel ดีจริงๆนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับผมก็จะมี <coughs> จัดจำหน่ายให้ตลอดนะครับ จัดจำหน่ายให้ตลอดไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ไม่มีรอบเปิด pre แล้วนะครับผมก็จะมีจำหน่ายนะครับ เดือนชนเดือนทุกเดือนนะครับ เดือนไหนหมดก็ต้องรออีกเดือนหนึ่งเป็นเดือนถัดไปนะครับผมก็จะมีทั้งนิก3และนิก6นะครับ จะมีทั้งนิก3และนิก6นะครับ แล้วก็จะมี 2 ขนาดขนาด 100 ml กับ 30 ml นะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้จะมี กลิ่นใหม่เข้ามาด้วยนะสำหรับของค่าย Johnny Vapor นะครับ ก็จะมีกลิ่นใหม่ที่จะเปิด ให้กดกันเลยนะครับ จะไม่มีการเปิด pre ก็จะเปิดให้กดกันเลย หรือไม่แน่อาจจะเปิดให้ pre นะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูตลาดอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็จะมีจำหน่ายให้กันตลอดนะครับ ก็จะมีใน2นิกนะครับ ก็คือนิก3กับนิก6นะครับผม ในราคานะครับ ก็ให้ทักแชทของ Johnny Vapor ไปแล้วกันนะครับ ทักแชทตาม Facebook นี้เลยนะครับ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับผม นี่นะ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับผม นี่สามารถที่จะทักแชท Facebook นี้ไปได้เลยนะครับ ไปสอบถามนะครับผมในเรื่องของน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็จะมีจำหน่ายให้ทุกเดือนนะครับ เป็นเดือนชนเดือนนะครับ จะไม่ให้มีขาดแน่นอนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านบนต่อนะครับ ขึ้นมาพูดคุยกันต่อด้านบนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ พอได้ดูรีวิวแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไม่หาไปลองไม่ได้แล้วนะครับ คือต้องบอกจริงๆนะครับ เป็นน้ำยาที่ผม เอามาจาก ความชอบส่วนตัวของผมเองนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ซึ่ง ที่มาที่ไปนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบ กินแตงไทยน้ำกะทิอยู่แล้วนะครับผมก็เลย คิดว่าผมจะ ทำน้ำยากลิ่นอะไรดีนะครับที่ได้ถูกปากทุกคน อันดับแรกผมก็เริ่มจากความชอบของผมก่อนนะครับ ผมก็ชอบแตงไทย กะทินะครับ ผมก็เลยมาคิดค้นว่าถ้าเป็นแตงไทยกะทิเนี่ยมันจะไม่ได้ ผมก็เลยเอาเป็นแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้การทดลองมาค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวกลิ่นนะครับผมแล้วก็ test กันหลายรอบมากๆนะครับ test กันจนได้น้ำยาที่รู้สึกว่า ตัวเองสูบแล้วฟินจริงๆนะครับผมก็เลยได้เป็นกลิ่นแตงไทยมะพร้าวอ่อนตัวนี้มานะครับผม ต้องบอกจริงๆว่าให้ feel กลิ่นที่ชัดมากนะครับสำหรับแตงไทยมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่นะ <coughs> ก็ตอนนี้นะครับก็จะมีวางจำหน่ายนะครับในขนาด 100 ml นะครับก็คือ 100 ml เป็นขวดใสแบบนี้นะครับผมแล้วก็ 30 ml เป็นขวดใสขนาดนี้นะครับ สองตัวก็จะเป็นสวยเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนขวด limited นั้นนะครับก็ไม่มีวางจำหน่ายแล้ว นะครับสำหรับคนที่กดไปในช่วงรอบ pre นะครับก็ดีใจด้วยนะครับได้ขวด limited ไปนะครับแต่ว่าขวดใสก็สวยไม่แพ้กันนะครับขวดใสก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับผม ก็นะครับใครสนใจนะครับก็ลองทัก ไปที่ Facebook ผมนะครับ Johnny Nopporn Mahaphokkhanapichit นะครับ ตามหน้าเฟซสามารถทักแชทไปพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับผมโอเค วันนี้เราก็จบไลฟ์กันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็มาติดตามชมนะครับว่าจะมีอะไรรีวิวต่อไปนะครับผมก็ก่อนจะลากันไปนะครับก็ช่วย กันกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมว่า เราจะมีรีวิวอะไรต่อไปกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่จะเวลาที่มีคลิปอัปเดตใหม่ๆนะครับจะได้เด้งแจ้งเตือนท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผม นะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าใหม่นะครับสำหรับ Johnny Vapor นะครับ